สวัสดีค่ะ ชื่อจินดาจันทัน เป็นเจ้าของ YouTube ช่องครัวยายดา ส่วนใหญ่คนที่ติดตาม YouTube จะรู้จักกันในนามของครูดาค่ะ จุดเริ่มต้นของครัวยายดาก็มาจากการที่ครูเป็นคนชอบทำอาหารชอบทำขนม พื้นเพของครูเป็นคนภาคใต้คือเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วครูก็ได้มาทำงานรับราชการอยู่ที่กรุงเทพ เมื่อมีเวลาว่างครูก็ใช้เวลาทำขนมต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ชิมกัน ปรากฏว่ามีคนชื่นชอบ ครูก็เลยอยากทำสูตรออกมาให้เป็นวิทยาทานกันนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาส จนมาช่วงหนึ่งซึ่งโควิดระบาด แล้วก็มีคนตกงานกันเยอะ ครูก็เลยเอาสูตรซาลาเปาออกมาแจก เพื่อทุกคนจะได้นำไปประกอบอาชีพ เลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเองนะคะ คนที่เขาได้สูตรครูไปนะคะ ต่างก็ชื่นชอบแล้วก็นำไปทำแล้ว มีลูกค้าชอบขายได้ดี เขาก็เลยมารีวิวกันนะคะ คนอื่นๆก็อยากได้สูตร ส่งข้อความมาขอเป็นหมื่นๆคนนะคะ ตอนนั้นครูตอบให้ไม่ทัน ก็เลยมีลูกศิษย์ที่เขาได้สูตรครูไปอะค่ะ แนะนำมาว่าครูครูออก YouTube เลยดีไหม ตอนนั้นครูก็ไม่มีความรู้เรื่อง YouTube นะคะ แต่ก็มันตรงกับความคิดของเราที่จะให้ความรู้เขาเพื่อเป็นวิทยาทาน แล้วก็เพื่อเขาจะได้นำไปเลี้ยงครอบครัว ครูก็เลยตัดสินใจว่าอลองดู แต่ครูก็ทำไม่เป็นเลยค่ะ ปรากฏว่าช่วงแรกก็มีเด็กมาถ่ายทำคลิปและก็ตัดต่อให้ จนได้ปล่อยคลิปแรกออกไปประมาณเดือนตุลาสองห้าหกสี่ พอเดือนพฤศจิกาสองห้าหกสี่คลิปก็ผ่านการสร้างรายได้หรือว่าผ่านเกณฑ์ของ YouTube นะคะ หลังจากนั้นครูก็ไม่ได้คิดจะทำต่อ แต่ว่าคนที่ได้สูตรแล้วก็ได้ดู YouTube อะค่ะ เขารีวิวเข้ามาแล้วก็ขอบคุณครูเข้ามานะคะว่า เออ ขอบคุณคุณครูมากๆ ที่ให้อาชีพแก่เขา บางคนก็บอกว่าได้นำไปขายทำขายที่ตลาดขายดีมาก ถ้าครูมีสูตรอะไรใหม่ๆก็มาลงให้ด้วยนะ เขาจะได้นำไปต่อยอดสร้างงานสร้างรายได้ โอ้ ตอนนั้นครูปลื้มมากเลยค่ะ ปลื้มสุดๆเลย ใจนี่พองฟูเลยค่ะ แม้จะไม่มีรายได้แต่เราก็ได้บุญนะคะ ก็เลยทำต่อ พอทำไปก็เริ่มเกรงใจเด็กแล้วนะคะ เลยไปเรียนรู้แล้วก็ถ่ายทำตัดต่อคลิปเองทุกอย่าง ทำหลังจากเลิกงานแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ พอเราปล่อยคลิปต่อเนื่อง ก็มีคนมาติดตามเยอะขึ้น ปัจจุบันก็มีคนมาติดตามประมาณ สามหมื่น กว่าคน จากตอนแรกครูคิดว่าทำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันก็เริ่มทำเป็นจริงเป็นจังแล้ว แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำเป็นจริงเป็นจังต่อไป เพราะว่าครูก็มีความรู้พอที่จะทำเองได้แล้วด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครูตลอดมา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาในการทำคลิปดีๆออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ